ท่า69แบบเดิมแต่เพิ่มความแซ่บนะคะ สวัสดีค่ะหนุ่มๆ วันนี้ก้อยจะมา แนะนำหนุ่มๆนะคะ การใช้ท่า69แบบพลิกแพลงนะคะ ท่า69หนุ่มๆคงรู้จักกันนะคะ ก็คือถ้าผู้หญิงผู้ชายนอน หันหัวสลับกันนะคะ ใช้ปากคำ oral sex ให้กันนะคะ จะรู้ว่าท่านี้ มันฟินแล้วมันก็เสียวมากๆนะคะ อันนี้เรามา ดัดแปลงเพื่อความตื่นเต้นเพื่อความสนุกความเร้าใจให้มากขึ้นนะคะ คือ ให้คุณ หนุ่มๆนะคะ นอนราบกับเตียงนะคะ เอาหัวมาทางปลายเตียงหรือมุมใดมุมหนึ่งก็ได้นะคะ ให้ยื่นหัวออกมาให้เลยขอบ ที่นอนนะคะ ให้เลยขอบเตียงนะคะ เสร็จแล้ว ผู้หญิงเนี่ยยืนค่อมหัวผู้ชายนะคะ ท่านี้ไม่เหมาะกับคนที่หัวโบราณนะคะ หรือว่าคนที่มีของนะคะ เดี๋ยวของกระเจิงหมดนะคะ แล้วผู้หญิงเนี่ยยืนค่อม ศีรษะยืนค่อมหัวนะคะ ให้น้องสาวตรงกับปากพอดีเพื่อจะทำการ oral sex นะคะ แล้วก็เวลาทำ69ท่านี้นะคะ ไม่ควรจะรีบตรงไปถึงน้องชายนะคะ ฝ่ายผู้หญิงนะไม่ควรจะตรงไปทำ oral sex กับน้องชายนะคะ ควรจะทำการ ลูบไล้นะคะปลุกเร้าอารมณ์ซะก่อนนะคะคลำตั้งแต่หัวนมเลื่อยลงไปจนหน้าท้องนะคะจับน้องชายลูบไข่ สักพักหนึ่งนะคะ ให้ผู้ชายตื่นเต้นเล่นๆนะคะพอเสร็จแล้ว ค่อยใช้ปากนะคะ ใช้ปากทำ oral sex ให้ ทำไปสักพักหนึ่งก็สามารถใช้มือนะคะ ช่วยขยับ น้องชายขึ้นลงสลับกับการใช้ปากทำ oral sex นะคะทำไปพร้อมๆกันจะทำให้ฝ่ายชายฟินมากขึ้นนะคะ ท่านี้เป็นท่า เริ่มต้น ปลุกเร้าอารมณ์ให้กันและกันนะคะ ทำไปสัก8นาทีหรือ10นาทีนะคะ แล้วเราค่อย เปลี่ยนมาเป็นท่าสอดใส่นะคะ ลองไปทำดูนะคะท่านี้ ถ้าใครยังไม่เคยทำนะคะ นอกจากท่านี้แล้วก็ยังมี ท่า69แบบตะแคงอีกนะคะ คือตะแคงหน้าตะแคงนอนตะแคงก็หากันนะคะ แล้วก็ต่างคนก็ต่างทำ oral sex ให้กัน นี่ก็เป็นอีกท่าหนึ่งเหมือนกันนะคะ การทำท่า69เนี่ย มันสามารถพลิกแพลงได้นะคะ ก็คือหนึ่งคือ ท่าแบบเดิมๆที่เราเคยทำนะคะ คือว่าหัน หัวไปทางเท้าของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ แล้วก็ท่าที่สองก็คือผู้ชายนอนหงายแล้วห้อยหัวลงมาตรง ปลายเตียงนะคะ แล้วก็อีกท่าหนึ่งก็คือนอนตะแคงเข้าหากันนะคะท่า69เนี่ยมันก็สามารถพลิกแพลงได้เพื่อความสนุกนะคะ เพื่อความตื่นเต้นนะคะ หวังว่าหนุ่มๆนะคะ หลายคนก็คงจะชอบใจนะคะ ลองเอาไปทำดูได้ค่ะ สนุกแล้วก็ตื่นเต้นค่ะ